ลำน้ำพุงเพื่อไปกราบนมัสการองค์พระธาตุเจดีย์กัสสปะชัยมงคล หรือองค์พระธาตุเต่างอยซึ่งเป็นองค์พระธาตุคู่บุญบารมีขององค์พ่อพญาเต่างอยท่านครับนะครับ วันนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลนะพี่น้องได้สร้าง
วันนี้วันที่สิบหกไม่สิสิบเจ็ด สิบเจ็ดมิถุนา
เป็นบุญครับมาจากพี่น้องมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์
สองห้าหกสองเมื่อวานนี้วันที่สิบหก สิบหกมิถุนาคนก็จะมาเยอะเพราะว่ามาลุ้นหวยลุ้นอะไรจุดเด่นๆก็คงเป็นจุดตรงนี้แหละ
มาร่วมบุญร่วมนะครับมาจากพื้นที่อำเภอกุฉินารายจังหวัดกาฬสินธุ์
นั่งตะวันตกหันตะวันออกนะฮะก็ก็โอเคก็ส่งเสริม
ก็ได้ตั้งจิตตั้งใจนะครับมาร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับ
คนธาตุน้ำ ธาตุน้ำธาตุไม้ได้ทุกธาตุได้ทุกธาตุนะครับนี่เราก็มาเช่านะครับ
เป็นบุญเป็นกุศลทุก รายชื่อรายนามของพี่น้องที่มาเขียนในใบโมทนาบุญนี้นะครับพี่น้องครับเราไม่ได้ทิ้งไปไหนนะเสร็จแล้วก็มาร่วมทำบุญนะครับมาร่วมทำบุญตาม
เฮงเลย อีกจุดหนึ่งที่สำคัญของของพญาเต่างอยนะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรวัด วัดสิริมงคลเต่างอยนะครับ ซึ่งเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นพระธาตุเต่างอย แล้วก็อยู่ฝั่งตรงข้ามของเอ่อพญาเต่างอยพอดี ขออนุญาตนะครับ จากนั้น บริเวณด้านในนะครับ ก็จะเป็น ก็เป็นพระธาตุเจดีย์นะฮะ เป็นพระธาตุเจดีย์ของพระมหากัสสปะ ชัยมงคลนะฮะ ซึ่งได้รับความเมตตาจากสมเด็จพระญาณสังวรนะครับ สังฆราชรุ่นก่อนปีสองห้าห้านะฮะ ก็มีความกว้างด้านละสิบเก้าเมตรสูงหนึ่งเมตร แล้วก็มีเจดีย์สี่องค์รอบสี่ทิศทางภายในฮะอันนี้คืออันนี้พูดถึงภายนอกนะนี่คือ ภายในนะครับ ฐานงานประสาน อะไรเงี้ยนี่ฮะนี่ แล้วก็ปู่นาแซงนะครับอ่าอันนี้ ที่ผมอ่านประวัติก็อ่านจากข้างบนนี้นะฮะ <laughs> ไม่ได้ทำการบ้านเลย รายละเอียดในในที่นี้ก็จะมีประวัติอะไรมีรายละเอียดแบบปลีกย่อยอะไรต่างๆนะฮะ ให้เราได้ นี่เราก็รีวิวไปเรื่อยๆ อ่า ก็จะมีด้านหลังนี้นะครับ เชื่อมโยงพอดี นะฮะ